สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีก คือเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นกูนั่งฮอมา ปลอดภัยดีมีลาภ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดง ตอกโค้ดด้านหน้ารุ่นนี้หลวงพ่อคูณได้นั่งฮอมาปลุกเสกด้วยตนเอง เมตตาโชคลาภดีครับ สวยๆน่าบูชาราคาเบาวัดใจกัน หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ได้เมตตาให้พระครูวิสุทธิกิจจานุกูลวัดนิมมานรดีจัดสร้างวัตถุมงคลของท่านโดยใช้ชื่อว่า กูนั่งฮอมา ปลอดภัยดีมีลาภ ถือเป็นสุดยอดพ่อหลวงพ่อคูณได้นั่งฮอมาปลุกเสกวัตถุมงคลให้ที่วัดนิมมานรดีบางแค เมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ปลุกเสกก็สร้างความฮือฮากันทั้งนั้น เมื่อฮอที่ท่านที่หลวงพ่อคูณท่านนั่งฮอมานั้น ศิษยานุศิษย์สังเกตเห็นเลขที่กำที่ลำเครื่องฮอแล้วก็นำไปซื้อเลขท้ายกันในวันหวยออกตรงกับวันปลุกเสก พระก็นำไปซื้อเลขท้ายกัน ในวันหวยออกตรงกับวันปลุกเสกเพราะวันนั้นพอดีปรากฏว่าความอัศจรรย์เป็นที่สุด เมื่อเลขลำเครื่องฮอไปตรงกับเลขท้ายรางวัลแบบพอดิบพอดี ผลปรากฏว่าประชาชนและคณะศิษย์มีโชคกันทั่วหน้า เป็นความอัศจรรย์หรือความบังเอิญ แต่ก็สุดแล้วแต่ สำหรับคนที่มีโชคในวันนั้น ก็กล่าวขวัญกันว่าหลวงพ่อคูณบารมีท่านมากยิ่งนัก เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดง ด้านหน้ากล่องกูนั่งฮอมาปลอดภัยดีมีลาภ ด้านล่างคือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปหลวงพ่อคูณนั่งเต็งองค์ ข้างล่างคือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ มีโค้ด ด้านหน้าครับตรงนี้ครับ ใต้ศอกด้านซ้ายมือของหลวงพ่อคูณ ส่วนด้านหลังนั้น เป็นรูปฮอและ กูนั่งฮอมาปลอดภัยดีมีลาภครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่หนาครับเป็นบล็อก ของบล็อกกระสาบครับสวยงามมากครับ เหรียญนี้ไม่มีห่วงนะครับเป็นเนื้อทองแดง หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา เทพเจ้าแห่งที่ราบสูง หลวงพ่อคูณเคยสั่งว่าเมื่อมีพระเครื่องของท่านติดตัวให้ภาวนาพุทโธ ทำจิตใจให้เป็นสมาธิแน่วแน่ ละเว้นถ้อยคำด่าทอ ด่าพ่อแม่ตนและพ่อแม่บุคคลอื่น และอย่าผิดสามีหรือภรรยาผู้อื่น ให้สวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกคืนไม่ว่าจะอยู่ที่ใด และหลวงพ่อคูณย้ำว่า ถ้ามีใจอยู่กับพุทโธให้เป็นกลางๆ ไม่สอดส่ายไปที่ไหน นั่นหมายความว่าใจเป็นสมาธิจะช่วยปกป้องคุ้มครองเราได้ดียิ่ง ยิ่งกว่ามีวัตถุมงคลใดๆในโลกนี้ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ